คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบล่างระยะยาวตลอดชีพนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเก็บตัวเลขนะครับ รับชมเสร็จฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สถิติให้เห็นตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ครับเราดูก่อนวิธีการคำนวณยังไง ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สอง ห้า หกครับ เราจะได้ส่วนของ เอ่อหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วย หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ ร้อยหน้าครั้งที่สอง นะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกนะยี่สิบหกเรานำเลขหก มาบวกต่อครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้านั้น ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสองคำนวณกับเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกเมษายนหกสอง สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่าง สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสอง คำนวณเลขดับเลขสี่ เลขสี่ครับ เรามาดูนะเลขสี่ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสอง คำนวณเลขดับเลขหก หก ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหก หนึ่งตุลาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสาม สิบหกตุลาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับเลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับเลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสาม สิบหก สิบหกสอง คำนวณเลขดับเลขหก หก ไม่พบในสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม เจ็ดบวกสอง เจ็ดแปดแปดเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปดได้ดับเลขแปดครับ แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม คำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ ลองดูนะ เลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิสิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับเลขสอง สอง ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขหก หก ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขแปด แปด พบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งเองนะครับ นี่ปีหกสามนะเพิ่งหลุดเอง ปีหกสามนะครับ เพิ่งหลุดนะครับ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปด ไม่พบในสิบล่างครับอ่ะแปดพบในสิบล่าง สิบหกสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับเลขเก้า เก้า ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก กันยายน หกสาม คำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก ตุลาคม หกสาม คำนวณเลขดับเลขเก้า เก้า ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณเลขดับเลขสอง สอง ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม คำนวณเลขเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับเลขแปด แปด ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่สอง เลขหนึ่ง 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 หนึ่ง พบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่สองเท่านั้นนะครับ สามสิบ ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับ สามบวกสามบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ที่ดับเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ คำนวณเลขดับเลขเก้า เลขเก้าครับ เรามาดู เก้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขสอง สอง นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก มีนาคม หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปด ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก หนึ่ง เมษายน หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหก เมษายน หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สอง พฤษภาคม หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็น เอ่อ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าคงที่ครับ เป็นยี่สิบสามใส่สาม สาม ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ สิบบวกเก้าก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าใส่เก้า เก้าไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ นะครับ แปดบวกสี่บวกศูนย์ แปดบวกสี่บวกศูนย์เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งไม่พบในในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสาม หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับคำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับเลขเจ็ด เลขเจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่พบในในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่ บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็น สิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ เก้า บวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าคงที่เป็นสามสิบห้าใส่ห้า ห้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ หนึ่ง หนึ่ง บวกห้าเป็นหก หกบวกสาม หก เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าได้ดับเลขเก้าอ่าได้พลมเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปดได้ดับเลขแปดครับ แปดไม่พบในในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สาม บวกเก้า อ่าสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามได้ดับเลขสาม เลขสามนั้น ไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ต่อมา หนึ่งพฤศจิกายนหก หนึ่งพฤศจิกายนหก หก หกสี่นะครับลองดู ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้านะครับ ศูนย์ บวกแปดได้แปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า ถูกต้องนะ โอเค ได้ดับเลขเก้า หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณได้เก้า นะครับเก้าแล้วนำมาตรวจสอบในงวดถัดมานะครับ หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับเลขเก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ เก้าไม่พบในหลักสิบล่างนะต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับเรามาดู หลักร้อยรางหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย หลักหน่วยของสามหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยหน้าครั้งที่สอง นะครับ เจ็ดบวกแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น เท่ากับ ของผมได้สิบเก้าครับได้เท่ากันไหมสิบเก้า สิบเก้าบวกอ่าสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าคงที่ครับสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดใส่แปด ยี่สิบแปดใส่แปดจะใส่เป็นใส่สี่นะโอเคใช้สี่ดีกว่า โอเคนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับคำนวณเลขดับได้เลข แปดเลขแปดนะ เรามานำมาตรวจสอบนะครับเลขแปด เลขแปดหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สองนะครับ เลขแปด พบในหลักสิบล่างนะครับมีสะดุดเล็กน้อย นะครับ มีสะดุดเล็กน้อย สักครู่นะครับ เอ่อเป็นการหลุดครั้งที่สาม เท่านั้นนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะอันนี้ปีหกสี่นะครับหลุดครั้งที่สาม นะครับผมเชื่อว่า สูตรกลับมาเดินปกติแน่นอนนะครับเรามาดูนะครับมีหลุดครั้งที่สามเลขแปดพบในหลักสิบล่าง ต่อมาครับลำดับหนึ่งธันวาคมหกสี่ดูงวดที่จะถึงงวดนะครับต่อไป ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สอง นะครับ สอง บวกศูนย์ได้สอง สองบวกเจ็ดเป็น สองบวกเจ็ด แปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้า เก้าบวก เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปดได้ดับเลขแปดเลขตัวเดิมครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด นะครับเลขแปด เลขแปดครับแปด เรามาดูครับสิบหกธันวาคมออก หก สาม เก้า สอง สาม ห้า สองตัวล่างออกแปด สามเลขแปด นะครับ รู้สึกจะรู้สึกจะสะดุดนะครับ หลุดเป็นครั้งที่ สี่หรือเปล่าเอ่ยสักครู่นะครับ นะครับอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สี่นะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับสถิติคงไม่ได้หลุดติดต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นเนาะ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดูนะครับในส่วนนี้เพื่อที่จะนำเอาไปเทียบกับ สูตร ดับสิบล่างสูตรอื่นๆที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้นะอ่ามองข้ามไม่ได้ หก สาม เก้า สอง สาม ห้า สองตัวล่างแปด สามครับ สองบวกเจ็ด แปด เจ็ด แปดเป็นเก้าได้ผลได้ผลรวมเป็นเก้านะ เก้า เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้ดับเลข แปดอีกแล้วครับท่าน สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างสาม หกครับ เลขแปดไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างสาม หกครับ ศูนย์ บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ เป็นสิบนะสิบบวกเก้าคงที่เป็นสิบเก้าได้ดับเลข เก้า อันนี้เป็นสูตรของ ดับสิบล่างระยะยาวตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้ตัดเลขด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ลง เฟซบุ๊ก ตนเองนะ จะได้ไม่ลืม ว่าสูตรไหนดูแล้วไม่ดูแล้ว รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ